มีคนเห็น แต่ถ้าไม่เห็นมันก็หมายความว่าเจ้าหน้าที่ทำชอบไหมล่ะใช่ไหม
ผมบอกได้เลยว่า คนที่น่าห่วงที่สุด หลังจากเสร็จคดีนี้นะครับผม
ก็คนที่พูดนี่แหละ
ผมจะบอกให้นะ
ใช่ไหม
พอพานงองูสอเสือจุด
พอพานงองู
สอเสือจุด พนักงานสอบสวน
น่ากลัว
น่ากลัวเลยพนักงานสอบสวนเนี่ย พนักงานสอบสวนและคณะ ระวัง
มันมีเยอะนะ มีตั้ง50เห็นไหม
ไม่รู้
น้องโชคไม่ไล
ใคร
ครับ
ใคร ลงชื่อเป็นพนักงานสอบสวนก็ต้องระวังนะครับผมเพราะว่าเมื่อเขากระทบสิทธิของเขา คุณไม่กล้าใช้อำนาจในการสั่งฟ้องสั่งไม่ฟ้องเนี่ยในเมื่อคุณเลือกที่จะสั่งฟ้องโดย น้ำหนักมันน้อยเนี่ยนะครับผม
ถ้ามันไม่ถึงขนาดว่าเป็นผิดระเบียบมันก็โอเค
ใช่
แต่ว่ามันมีข้อกังขาอย่างที่
ระวังผม
ข้อกังขานี่มันอาจจะไม่มีปัญหาหรอก
ใช่
แต่ว่าคืออย่างที่บอกกันแหละว่าเอาไปค้นบ้านลุงเนี่ยมีหมายไหมไม่มีหมายแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาขออนุญาตลุงอนุญาต มันก็ถือว่า
ค้นได้
ค้นได้
ชาวบ้านหรือว่าคนในบ้านภาค
รถเนี่ย
อนุญาตแล้ว
ลุงเป็นคนอนุญาตให้เปิดรถ
ขอบคุณนะคะ ฟังทนายคุยกันนะคะ
หน้านั้นอีกนะเท่าที่เราเคยฟังคือทำไม
ฟังทนายคุยกัน
จะมาที่บ้านหลังนี้มันมีบ้านเยอะแยะที่จะสามารถ
เตรียมชุดมาด้วยหรือเปล่า
ก็
ผมไม่เป็นไร
อีกไง
เอาตรง ไอ้ตรงนี้ไม่ติดใจ แต่ผมติดใจอยู่ประเด็นเดียวคือ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณแอดละไมนะคะ ทักทาย FC ให้ยายนะคะ
ถ้าไม่มีมูลหรือมันมีมูลหรือมันแบบ
องค์ประกอบมันไม่ครบ แต่
ไม่กล้า
ขอบคุณแอดละไมค่ะ
แต่คุณใช้อำนาจที่จะสั่งฟ้อง
แอดละไมหายไปหลายเดือนเลยนะคะ
เขาไม่ได้มีอำนาจสั่งฟ้องนะเขามีแค่ความเห็น
นี่แหละนี่แหละนี่แหละเออ
อัยการ
ความเห็นควรสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องนั่นแหละ
มีความเห็น
ไอ้ตรงนี้แหละ ไอ้ความเห็นคุณนี่แหละ เนี่ย ผมห่วงคุณมากกว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย
จำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว
อำนาจแทรกแซงมันมี
จ้า
ในสังคมไทย
ก็ธันวาเราจะ
ถ้าจะเอาหลักการในการรับฟังคำพยาน เราก็เชื่อมั่นว่าลุงเนี่ยโอกาสที่จะยกฟ้องมีเยอะแต่ว่าเหตุแทรกแซงอย่างที่ว่ามันก็อาจจะมีไงเราไม่รู้มันจะแทรกแซงโดยจากทางไหนอะกระบวนการมันมีตั้งแต่ต้นทางแล้วมันยาวมากเลยนะแม่น้ำสายนี้กว่าจะไปถึงคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยมันยาวมากใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง
ลงภาพเนี้ยได้คน
กันไปให้มัน
ได้ตั้งหลายร้อยเนี่ย
เนาะ
ไม่เป็นไร
นะคุณอิสระมาก
ผม
แจมกัน
ผมกลัวบางอาชีพอาจจะไม่ได้เกษียณหรอก
เอ้าขนาดคดีนั้นก็ยังโดนกันนาวอยู่นะคดี อะไรวะกระทิงแดงนะลูกกระทิงแดง
อ๋อแน่นอนครับผม แน่นอนแน่นอนแน่นอนครับ
ระดับใหญ่นะ
อ่า
นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็อย่า
นั่นแหละ
เมื่อวานนี้มี
จะไม่ได้เกษียณ
เห็นยังเอาไหมจะส่งให้
เมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้มีคนถามเราเกี่ยวกับว่าท่าน ปรเมศบอกว่าอย่างนี้
โอเค สุดยอด
อย่างเงี้ยนะลุงก็เลยบอกว่าเอ้า คนเป็นนักกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นท่านไหนก็ตาม
มีความเห็นได้มีความเห็นได้
ไม่ว่าจะเป็นท่านไหนก็ตามไม่ได้มีความพิเศษกว่าคนอื่นหรอก
ครับผม
คนที่เป็นทนายว่าความมาเยอะๆมีประสบการณ์เยอะ
สวัสดีค่ะ FC นะคะอยู่กับแอดละไมนะคะลูกข้าวเหนียว
ก็มีมุมมองแบบทนายที่มีประสบการณ์แล้วก็ประสบการณ์แต่ละคนไม่เท่ากัน
และตัวศาลของท่านเนี่ยยังมีตั้งสามศาล
มาแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ
ถูกไหมครับผม เพราะว่าเรื่องราวของคดีความเนี่ยมันเป็นเรื่องของข้อเท็จจริงและก็ความเห็น
ขอบคุณลูกสาวแม่มาแล้วนะคะ
ป้าชีบอกว่าทนายโชคไม่ขึ้นไลฟ์สดเหรอทนายโชค
กินข้าวยังลูก
อยู่นี่แล้วครับผมครับ <laughs> อยู่นี่แล้วครับผม
เขาก็อยากให้กำลังใจโชคโชคน่ะจะต้องทำให้คุณอิสระหรือว่าทุกคนดูในเรื่องของกินนะ
ขอบพระคุณครับผม
โชคยังไม่ได้กิน เดี๋ยวให้คุณเสือช่วยด้วย
เหรอ
เสืออาจารย์เสือแต่นะเดี๋ยวช่วยกันดูนี้ก่อนนะคะ
ขอบคุณนะลูก แม่กินแล้วค่ะ
ทำมาตั้งนานยังไม่ได้กินอีกเหรอ
เอาพี่คนนิรนามอยู่ไหนตอนนี้เนี่ยมาแถวศาลากลางหน่อยเร็ว
มันยังไม่ส่งมา
เอาเหรอ
ครับผม
มาหน่อยเร็ว
แม่กินแล้วค่ะลูก
มันน่าจะมีปัญหาเรื่องไอ้นี้เปล่าไอ
คิด้ถึงอยากมาเจอหน้าพี่
เอ่อ
ทนายเกรียงผมนี่โคตรเบื่อเลยเชิญแต่คนนั้นไปออกรายการใช่ไหมคะทนายเกรียงใช่ไหมทนายเกรียงเนี่ยพวกเราเป็นทนายเรียนมาเล่มเดียวกัน เป็นอัยการหรือเป็นศาลก็เรียนกฎหมายเหมือนกันแต่ว่าการใช้งานน่ะ มันคนละแบบ
คนละแบบเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นความเห็นของคนคนหนึ่งจะมีภาษีหรือว่าดีกว่าคน อีกหลายๆคนมันไม่ใช่ข้อที่จะมา
เอาง่ายๆความเห็นของคนอื่นก็คือความเห็นเนาะ
อืมใช่
ความเห็นก็คือความเห็น
ไล่ตั้งแต่ชาวบ้านผู้แจ้งความร้องทุกข์ไปจนถึงตำรวจไปจนถึงอัยการ
เดี๋ยวเจอกันที่นู่น จะไปอยู่
แต่ความเห็นของใครสำคัญที่สุด ความเห็นของศาล
เป็นของศาลสิ
ขอบคุณนะคะ
ใช่